สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาต่อกันอีกสักหน่อยนะครับสำหรับ deck Runick นะครับผม วันนี้ผมได้เล่นกับ deck ที่คิดว่าน่าจะเป็น top meta นะครับผมในอ่า format ถัดไปนั่นก็คือ Labyrinth นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าว่าผู้เล่น Labyrinth เนี่ยเขาเล่นแบบไหนเล่นยังไง บอกได้เลยว่า ผมโดนไปเนี่ยค่อนข้างอ่วมเลยนะครับกับแมตช์นี้นะครับผมผมคิดว่าเขาก็หาวิธีใช้ side deck ที่ค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูเป็นตัวอย่างกันนะครับผมในส่วนนี้ มาดูกันเลยนะครับ ก็เป็นในส่วนของเกมแรกนะครับ อ่า อีกฝ่ายมีการใส่ของที่ค่อนข้างแปลกเข้ามาก็คือใบนี้นะครับ Temple of the King นะครับที่ผมชี้ให้ดูอยู่ ซึ่งใบนี้มันบอกว่าสามารถใช้เอฟเฟกต์ของการ์ดกับดักนะครับ จาก อ่าไม่ใช่ครับ สามารถใช้เอฟเฟกต์ของการ์ดกับดักครับใน turn ที่เซตได้เลยนะครับ ใบเนี้ย ค่อนข้างเก่งนะครับ เพราะว่าเราเราจะใช้กับดักได้เหมือนเวทมนต์เลย แต่ว่าข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันจะไปกินที่ใน deck นะครับ คือมันใช้การ์ดกับดักเร็วก็จริง แต่ว่าเรา คือในมุมมองของผู้เล่นที่เป็นผู้เล่นประเภทเล่น trap หรือหมอบเนี่ย เขาอะครับต้องได้เริ่มก่อนนะครับ ถึงจะสามารถใช้งาน trap ที่หมอบอยู่อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ คือ Temple of the King เนี่ยถ้าใส่มาเนี่ย ผมการันตีว่าคือถ้าเขาได้เริ่มก่อนมันจะดี แต่ถ้าเขาได้เริ่มหลังนะครับ มันก็ไม่ดีนะครับ เพราะว่ากับดักบางใบจำเป็นจะต้องเปิดก่อนที่อีกฝ่ายจะมีการตั้งบอร์ดลงมานะครับ ก็ มีการใส่ของนะครับอย่าง Dimensional Barrier มาด้วยนะครับ ซึ่งเขาคิดว่าคงจะมีการใช้ อ่าพวก Synchro Exceed Pendulum เนี่ยเขาคิดว่ายังไปที่ Hot Hit อยู่นั่นเองครับ เขาก็เลยใส่มาด้วย และอีกอย่างหนึ่งครับ deck Labyrinth ค่อนข้างที่จะหมอบประเภทการ์ดกับดักปกติได้ง่ายนะครับ เขาเลยคิดว่าจะสามารถเซตจากใน deck ได้ด้วยนั่นเองนะครับ ก็ในเกมนี้ผมเป็นคนเริ่มก่อนนะครับ ผมก็ใช้ Point of the Mid Rune นะครับ แล้วก็ search เวท field ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับผมก็กดตัวนี้นะครับ Slumber นะครับผม จากนั้น ตรงเนี้ยผมอยากให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่าทำไมผมถึงเก็บเป็นสองใบนะครับ แทนที่จะรอเก็บเป็นสามใบนะครับ อันนี้เป็นในในส่วนของการฝึกเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย สองสาม วันเนี่ยนะครับ ผมมองว่าบางที อ่าเราเราควรที่จะไม่เล่นโลภจนเกินไปนะครับ มันเสี่ยงโดนแอดได้ คือตรงเนี้ยผมเก็บสองใบเนี่ยผมว่าผมรวยละสำหรับทรัพยากรที่จะได้นะครับ และเราไม่จำเป็นต้องใช้การ์ดอีกหนึ่งใบเพื่อไปเสี่ยงหาการ์ดที่จะจั่วสามใบจากหน้ากองของเราหรอกครับ ผมว่าถ้าบางใบที่มันดีอยู่แล้วเนี่ยนะครับ เราก็เออ ถือ keep ไว้บนมือก็ได้ครับ จริงๆเราใช้ไปหนึ่งใบอะเราได้จั่วสามก็จริงแต่เราก็เสียหนึ่งนั่นหมายความว่าคือมือของอ่าเราเนี่ยก็จะเท่าเดิมนะครับ ผมมองว่าที่ผมเลือกใช้ Slumber ไปแล้วสเปรย์ไอ้มูนินเนี่ย เป็นเพราะว่าผมคิดว่าไอ้อีกอีกสองใบเนี่ยไอ้ Raging Storm นะครับไอไอคอนทอเนี่ยแล้วก็ไอใบเนี้ยผมจะยัง keep เอาไว้อยู่นะนั่นเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอจั่วว่า สอง ใบจะได้เป็นอะไรนะครับ อ่า จั่วมานะครับก็มี Gozen Match นะครับ แล้วก็มีไอ Card of Demise นะครับ อันนี้ผมก็หมอบไปหมดเลยนะครับผม แล้วก็ฟื้น life ใน end phase นะครับ พัน นั่นเองนะครับ อ่าเขาใช้เอฟเฟกต์ตะเกียงแล้วก็เซตกับดัก Big Welcome นะครับ ก็อันนี้ก็ผ่านไปเลยนะครับ อ่า มีการใช้อ่า Sky Prison นะครับผม จากมือแล้วก็ อ่าเขาใช้ Temple of the King นะครับที่ที่แปะอยู่แล้วผมก็ chain ยิงต่อทันทีเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะใช้กับดักได้นะครับ จากที่เซตไว้นะครับ ก็ อ่าเขาก็ลงมาแบบปกตินะครับผม ก็ อ่า search search อะไรไปนะครับ ผมก็ กดไปเลยนะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยนะครับมันมันค่อนข้างที่จะมีการ์ดบนสนามเยอะ สาม ใบนะครับ แล้วก็คือถ้าผมไม่ไม่กดนะครับ ผมจะ อดนะครับ เพราะว่าเขามีไอไอ field ของ Labyrinth แล้วนะครับ เขาก็จะยิงผมได้หนึ่งใบนะครับ ยิงแบบไม่เล็งเป้า อ่า เขาก็ยิง field ไปนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตาม step ของพวก Labyrinth นะครับ เขาก็ได้เก็บของอะไรของเขาไปนะครับ อ่าเขา turn มานะครับ ผมก็เลือกจะหมอบก่อนนะครับหนึ่งใบนะครับ ก็คือ One Day of Peace แล้วผมก็ใช้ Card Demise ที่หมอบอยู่นะครับ จั่วมาเลย สาม ใบนะครับผม อ่า ลงสเก็ตบอร์ดไปเหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่อ่าจะล่อแอดอีกฝ่าย แล้วก็ อ่าใช้ move สิบจุดสอง แล้วก็ end phase เขาก็เด้งสเก็ตบอร์ดผมขึ้นมือ เพราะว่าเขาต้องการให้ผมทิ้งสเก็ตบอร์ดนั่นเอง ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็ทิ้งไป สอง ใบจากเอฟเฟกของ Card of Demise อ่า แต่ว่าตอนเนี้ยในในในสนามเนี่ยผมหมอบการ์ดไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่ามันไร้ประโยชน์นะครับสำหรับผมก็คือเกมเนี้ยผมมี Gozen Match ที่ผมใส่ใน main deck มา และอีกฝ่ายเนี่ยเล่นท่าเดียวกันหมดเลยนะครับทำให้ผมเปิด Gozen Match แล้วก็ไม่ได้เกิดอะไรเกิดขึ้นครับจำเป็นต้องหมอบมันไว้อย่างนั้นนะครับ ทั้งเกมเลย อ่าเขาก็ตีมานะครับ ผมก็เปิดนะครับ เลือกที่จะสเปรย์หมาป่าแล้วก็เก็บ field จากหลุมขึ้นมือนะครับ อ่าเขาก็เล่นเป็น combo ของเขาไปเรื่อยนะครับ ก็พยายามหาของนะครับผม แล้วเขาก็จะยิงการ์ดหมอบผมนะครับ แต่ว่าไอเอฟเฟกของใบนี้นะครับ Lord of the Heavenly Prison เนี่ยเขาบอกว่าการ์ดเซตที่อยู่บนสนามเนี่ยจะไม่ถูกทำลาย นั่นไม่ได้หมายความว่าของเขาคนเดียวนะครับ ของผมก็ด้วยนะครับ เขาก็เลยยิงการ์ดหมอบผมไม่ได้นะครับ อ่าเขาก็เลยต้องตีไอหมาป่าแล้วผมก็ตรงเนี้ยผมไป <laughs> ผมไปกดผิดนะครับ จริงๆผมจะยิง field แต่ว่าผมเผลอคลิกไปโดนการ์ดหลังของเขานะครับ ก็ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ก็โดยโดนตีไปครับ อดยิง field เลยนะครับ จังหวะนี้ อ่าเขาก็ normal search ไปเรื่อยนะครับ ผมก็เข้า turn นะครับ แล้วก็แปะ field นะครับผม จากนั้นเขา chain อ่า Overload นะครับ เขาจะเปลี่ยนกับ Card of Demise ในหลุมของผมนะฮะ อ่า ตรงนี้ ผมก็ไม่เป็นไรครับ ผมก็ให้เขาเปลี่ยนไปนะฮะ อ่าเขาเลือกเซตกับดัก แล้วผมก็ จะใช้ One Day ที่หมอไว้ turn ที่แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ สเปรย์หมาป่ามาเก็บ field อีกแล้วนะฮะ คือแม่งเก่งมากๆเลยนะไอ้พวกทีมนี้เนี่ย คือจะจัดการ field มันมันก็มีช่วยของ support มาช่วยเก็บ field นะครับในส่วนนี้ อืม อ่า แล้วก็เรียกนะครับ ตรงนี้ผมพยายามที่จะหาทรัพยากรนะครับ มามา move deck อีกฝ่ายนะครับ ก็แปะ field ใหม่นะครับ แล้วก็ใช้นะครับ อันนี้คุ้มๆเลยนะฮะ เพราะว่าได้ move การ์ดอีกฝ่ายโคตรเยอะนะครับ แล้วก็ได้จั่วอีกนะฮะจากเอฟเฟกของ field เพราะว่า field มันไม่ turn ละครั้งนั่นเองนะครับ ผมก็หาทรัพยากรเรื่อยๆเลยนะฮะ นี่ก็ก็พยายามหาของมานะฮะ แล้วก็ end phase ไปนะฮะ อันนี้เขาเหลือหนึ่งใบนะฮะ จริงๆผมคำนวณพลาดนะครับ จริงๆที่ผม search อ่ะ ผม search ใบนี้ขึ้นมา จริงๆผมไม่ควร search ใบใบนี้ ผมควรที่จะแบบเล่นแบบเป็นซ้อน chain อะให้มัน move ไปทีเดียวให้มันหมดเลยนะครับ คือถ้าทำอย่างนั้นอะเขาจะแพ้ในตานี้เลยครับ คือการเขาจะหมด แต่ว่าตอนเนี้ยอย่างอย่างที่บอกครับผมไม่ใช่อ่าคนที่เล่น rune เป็นปกติ ผมก็จะแบบยังค่อนข้างฝึกอะเพราะว่าผมว่ามันต้องคำนวณนิดนึงนะ deck เนี่ย เพราะว่าเวลาเราเล่นอะเราจะต้องคิดว่าเฮ้ยเขาจะหมดกองอีกกี่ใบนะเราต้องใช้กี่ใบให้มันหมดกองนะครับ อย่างอย่างบางใบของพวกมิสเตอร์รูนอ่ะมันมันบอกว่าต้อง move สามใบหรือ move สี่ใบอย่างเงี้ย คืออีกฝ่ายต้องมีให้ move สามใบหรือว่าสี่ใบตามที่การ์ดเราเขียนด้วยนะครับ มันไม่ได้ move สูงสุดนะครับ มันต้อง move แบบตรงเป๊ะๆเลยนะครับ เราแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้พร้อมกันอ่ะเป็นสอง chain อย่างเงี้ย คือมันก็จะ move move หมดได้นะครับ เพราะว่ามันจะ move ตามจำนวนการ์ดที่มันบอกนะครับ ในในส่วนของ chain ที่มันทำอยู่ แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเขาเหลือหนึ่งใบอ่ะแล้วใบเนี้ยที่ผมถืออยู่ตอนเนี้ยในมือครับ มันบอกว่าให้ฝ่ายจั่วหนึ่งแล้ว move สี่อ่ะแต่คือตอนเนี้ย deck อีกฝ่ายมีแค่หนึ่งใบนะครับผม ก็มัน move ไม่ได้อะมัน move สี่ไม่ได้เขาเลยผมเลยทำให้เขาจั่วหนึ่งไม่ได้นั่นเอง ครับสำหรับใครที่อาจจะงงตอนที่ผมเรียง chain เนี่ย เดี๋ยวยังไงเนี่ยสามารถอ่าพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างแบบเห็นภาพให้ให้ชัดขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับ ก็ทำตอนนี้ผมก็อ่าต้องต้องพยายาม อ่า ไม่ให้ผมเนี่ยตายใน turn นี้นะฮะเขาเขาก็พยายามที่จะ โอ ที เค ใน turn นี้แล้วแหละนะครับ อันนี้ผมเปิดโกเซนแมทเลยนะครับ เพราะว่าเขา อ่าสเปรย์เผาไฟมานะฮะ ก็เขาก็เก็บไอตัวไฟขึ้นมือนะครับ อ่าผมก็ยิงไปหนึ่งตัวนะครับ แล้วเขาก็เปิดฟิวชั่น ก็ มันไม่ มันก็ไม่เป็นไรนะ ผมไม่ตายอยู่แล้วเขาเขาตีไม่ไม่ครบนะฮะ เพราะว่ามันเป็นหนึ่งอย่างของ deck control นะฮะ ที่หนึ่งเลยก็คือ deck control เนี่ยมัน โอ ที เค อีกฝ่ายได้ยากนะฮะ มันต้องค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆ ค่อยๆตีไปเรื่อยๆนะ เพราะว่า deck มันค่อนข้างช้า แล้วมันก็ไม่ได้ทำ damage อย่าง อ่าแป๊บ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 ตีแปะแปะ โอ ที โอ ที เค ได้เนี่ยมันทำไม่ได้นะ มันต้องค่อยๆไล่ตีไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ก็เกมนี้ก็ชนะไปในเกมหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของเกมสองกันนะฮะ อ่านะครับผม ตรงนี้นะครับจะเห็นเลยว่าเขาเปลี่ยนไซส์ที่แบบผมเห็นแล้วผมยังอ่วมเลยนะฮะ ก็คือเขามีการไวรัสนะฮะ ใบนี้บอกว่าให้สังเวยธาตุมืดนะครับที่ Attack นะครับมากกว่า สองพันห้าร้อย หรือ สองพันห้าร้อย ขึ้นไปนะครับ จากนั้นประกาศมาหนึ่งอย่างคือเวทหรือกับดักนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เช็คมือนะครับ แล้วก็สนามนะครับ ให้ทำลายการ์ดที่เป็นประเภทที่เราระบุไปนะครับ อย่างเช่นเขาระบุเวท ผมต้องทิ้งเวททั้งหมดเลย ก็คือเวทผมจะโดนทำลาย แล้วหลังจากนั้นการ์ดใบนี้จะมีผลสาม turn นะครับ ในทุกช่วง draw phase ของผมให้เช็คนะครับ โดยให้อีกฝ่ายดูนะครับ ถ้าเป็นเวทก็ทำลาย แต่ถ้าไม่ใช่ ก็เก็บไว้บนมือต่อนะครับ ก็อันเนี้ยมันมี combo ที่แบบโอ้โหโหดมากนะครับ เพราะว่าหนึ่งเขามี Big Welcome ด้วยนะครับ อ่าเข้า turn มานะครับ ผมก็เปิด One Day of Peace นะครับผม แล้วก็อ่าจั่วคนละใบนะครับ เขาก็สเปรย์ไอ้ตัวใหญ่ของเขามานะครับ แล้วเขาก็สเปรย์ตัวใหญ่นะฮะ จากนั้นนะฮะเขานะครับเปิดเลยนะฮะ <laughs> โอ้โห ผมก็ผมก็ chain ต่อนะฮะ เพราะว่าหนึ่งก็คือไอ้ field เนี่ยผมจะถูกทำลาย แล้วผมก็จะสเปรย์หมาป่านะครับ พอหมาป่ามาปุ๊บแล้ว field ถูกทำลายเนี่ยผมก็จะเก็บ field ขึ้นมือนะฮะ อ่าเขาก็เปลี่ยนการ์ดของเขามาเรื่อยนะฮะ อืมผมก็ต้องทิ้งไปหมดมือเลยนะฮะเหลือแค่ skill drain นะฮะ อ่า ผมก็หมอบไว้ ตรงนี้ผมพยายามซื้อเวลาของเขาอยู่นะฮะ แต่เขาก็มีฮาร์ปี้นะฮะ ยิงมาเลยนะฮะ ผมก็ อืม ก็เจ็บๆอยู่นะ <laughs> จังหวะนี้นะฮะ อ่าเขาเปิดกับดักนะฮะ เด้งผมแล้วก็จะสเปรย์นะฮะ จริงๆผมว่าเขา ผมว่าผมผมว่าเขาเล่นแบบว่าเปลืองไปนิดหนึ่งนะ ในจังหวะนี้ Labyrinth ควรจะเก็บการ์ดที่อ่าใช้เปิดใน turn อีกฝ่ายเนี่ยให้มันได้เยอะที่สุดนะครับ แต่เหมือนกับผมคิดว่าเขาคงคิดยังไงไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แต่สำหรับผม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 คงไม่ทำนะ อยู่ดีๆไปเปิดดีไวซ์ในในช่วงนี้แล้วแล้วจริงๆอ่ะมันไม่บวกของเลยนะครับ ถ้าเป็นผมนะ ผมจะอ่า normal ไออารีอานานะครับ แล้วไม่ search ไอตะเกียงใบนี้นะ ผมจะไปไอผมจะไม่ผมจะไม่ search field นะ ผมจะ search ไอตัว lady นะฮะ แล้วผมโดด lady ดีกว่านะฮะให้จากนั้นผมก็จะมี lady กับอารีอานาอยู่บน field ใช่ไหมแล้วผมเปิด compulsory device ดีดมอนผมอ่ะ ผมจะได้เซ็ตกับดักเลยนะฮะ แต่ทำแบบเนี้ยมันมันไม่บวกของนะฮะ ในความคิดผมนะครับ แต่ว่าสำหรับเพื่อนๆคิดได้แบบอื่นก็และอาจจะคนละแบบกันนะฮะผมแต่ผมคิดว่ามันมันไม่บวกของอะ่ะ ถ้าเขาทำแบบที่ผมพูดตอนแรกก็คือมีอารีอานาแล้วก็มี lady นะฮะ แล้วค่อยเปิดกับดัก แล้วก็ดีดมอนผมเนี่ย อย่างน้อยนะฮะ เซตเป็นไอ dimensional barrier ก็ได้นะ ผมจะได้ไม่ต้องอัญเชิญพวกฟิวชั่นมานะฮะ ก็คือโดดไอพวกแก๊งนี้นี้ไม่ได้นั่นเองนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะเขาทิ้งมือนะครับ แล้วก็ไปเซตหนึ่งใบนะครับ อ่ะก็ไม่เป็นไรเขาอาจจะคิดอีกแบบหนึ่งนะฮะ อ่า ตรงเนี้ยผมยอมแพ้ไปเลยนะ เพราะว่าผมยังต้องทรมานจากไวรัสไปอีกนะครับ แล้วก็เขาค่อนข้างที่จะตั้งบอร์ดได้นะ ก็คือ turn ถัดไปเนี่ย เขาจะกด welcome นะครับ สเปรย์มานะครับ ก็จะเซตอีก แล้วก็จะเซตอีกนะฮะ แล้วก็จะค่อยๆไล่ตีผมให้ตายนะ ผมก็เลยไปที่เกมสามเลยนะครับ อ่า โอเค มีการเปลี่ยนไซส์น่ากลัวน่ากลัวอย่าง Lightning Storm แล้วก็มี Harpy มานะครับ แต่ผมจะบอกให้เพื่อนๆดูเลยครับว่าจริงๆมันทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะฮะ อันดับแรกนะครับ ผมเลือกที่จะสเปรย์ไอตัวฮูกินนะครับ หา field นะครับ เป็นเป็น keyword หลักของ deck นี้นะครับ เราต้องหา field ให้ได้ อ่า เสร็จแล้วนะฮะจั่วไปเลยนะครับผมแน่นๆสามใบนะครับผมทำไมผมถึงกล้าจั่วสามใบนะครับ มาดูกันดีกว่าก็คือหนึ่งนะครับ มี Freezing Curse นะครับที่อยู่บนมือผมอันดับแรกนะครับ ผมใช้ให้มันครบสามใบไปเลยนะครับ ให้มันเก็บได้สามใบไปเลย ถ้าหากว่าผมเก็บสามใบไม่ได้แล้วผมโดน Ash นะครับ ผมก็จะใช้ Freezing Curse ใน turn ถัดไปนะครับ แล้วก็จั่วสามใบได้อยู่ดีนะครับทำให้ผมกล้าใช้นะครับ logic ในการเล่นเบื้องต้นนะครับ ก็คือถ้าหากว่าเรามีในในหลุมสองใบนะครับ แล้วเราใช้บนมือเนี่ยมีมีเวทหนึ่งใบเนี่ย เราควรที่จะเก็บนะครับ เข้าเข้ากองไปเลยครับสองใบครับไม่ไม่ต้องแคร์แต่ถ้าเกิดเราถือเวทมากกว่าสองนะครับ บนมือสองใบในหลุมสองใบนะครับ เราใช้ไปหนึ่งใบนะครับ เราก็ให้มันเก็บสามใบได้นะ เพราะว่าเรายังเหลืออีกหนึ่งใบบนมือให้ใช้อยู่นั่นเองนะครับ อ่า จากนั้นนะครับผมเลือกที่จะ end phase นะครับ แล้วก็เข้า turn ของอีกฝ่ายนะฮะ อีกฝ่ายนะครับ เปิดมาเลยนะครับ Lightning Storm นะครับ ผมมีเอฟเฟกต์ป้องกันนะฮะ แล้วผมก็ move ไปนะครับ ป้องกัน แล้วเขาก็เปิด Harpy มานะครับ อันเนี้ยผม chain ต่อด้วย Freezing Curse นะครับ เพราะว่าอ่า Extra มันว่างแล้วนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะสเปรย์ไอตัวฮุกินนะครับ เพราะว่าฮุกินมันไม่ล็อกว่า turn ละครั้งนะฮะ อ่าเขาก็ chain อะไรของเขาไปนั่นแหละ แล้วผมก็กัน field ได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ นี่เป็นข้อดีนะครับในส่วนของ Deck Control นะครับ ที่มีน้อยมากๆนะครับ ในการกัน target การทำลายนะครับ rune นะมีครบเครื่องเลย แถมการ special ไอ้พวกตัวนี้มานะ่ะมันง่ายนะครับ เพราะว่าไม่ว่าเราจะขึ้นเวท rune ใบไหนนะหน้าไหนก็ได้ครับ เราสามารถที่จะกันเวท field ของเราได้นะครับ ซึ่งเราคือมันเป็นธีมของมันอยู่แล้วเราไม่ต้องใส่ของเสริมไปกันนอกธีมอย่างไอ้ Lord Heavenly ที่ต้องไปพกพาอย่างอื่นอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะผมมองว่ามันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งของ deck นี้เลยครับผม อ่า แล้วก็เขาก็พยายามที่จะอ่าใช้ field นะครับ ตรงนี้ผมพยายามที่จะเก็บ สาม อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเห็นไหมครับ ผมมี Freezing Curse บนมืออีกหนึ่งใบนะครับ ผมก็จะสเปรย์นะครับ แล้วก็ทำลายอะไรก็ว่าไปครับ แล้วก็เก็บนะครับ อีก สามใบ อันนี้เราก็ค่อนข้างรวยนะฮะ อย่างรวยเลยนะฮะเขาก็อ่าทำอะไรของเขามานะฮะ ผมก็ไม่เป็นไรครับ มือเนี่ยยังมีอีกเยอะนะครับ ในการที่จะไปแก้บอร์ดอีกฝ่ายนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ deck rune เวลาทุกคนเจอ ยิ่งหมอบการ์ดยิ่งลงมอน ยิ่งสเปรย์อ่ะมันเป็นข้อดีให้ rune อ่ะยิ่ง move ได้ง่ายนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาทำมาครบทุกแบบเลย แล้วเขาก็ยอมแพ้ไปนะครับ เพราะว่า อืม ของมันตามไม่ทันนะครับหมอกมาแค่ Welcome นะครับ แล้ว Welcome ก็ไม่สามารถขัดผมในนอก turn ได้อีกด้วยนะครับ บนมือมี Temple King นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับถ้ามันไม่ได้เริ่มก่อน แล้วมันแล้วมันไม่ได้ใช้กับดักที่จะต้องเปิดในตอนนั้นเนี่ย ผมว่ามันไร้ประโยชน์นะฮะ ผมมองว่ามันไม่ดี แล้วก็ อืม คือ คือเอาง่ายๆนะ ผมจะสาธิตให้เพื่อนๆดูง่ายๆนะครับ คือถ้าคุณจะใช้ Temple King อย่างแบบว่ามีประสิทธิภาพ คุณต้องมี Ariana นะครับ จับจับคู่กันกับ Temple King นะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยคุณ normal แล้วคุณก็ไป search ไอ้กับดัก Big Welcome อะแล้วก็มาสั่งใช้ได้ แต่ผมว่ามันก็ยังไม่จำเป็นขนาดนั้นอะเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือ deck Labyrinth อะมันมีของใหม่นะครับ อย่างตัว สามพันอะคือมัน normal ไอเนี่ยมา search สามพัน มันก็ทำได้ เราไม่จำเป็นต้องจับคู่การ์ดขนาดนั้นนะครับ เราควรที่จะใช้หนึ่งใบให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองนะครับ อ่า ส่วนตัวก็จบไปแล้วกับ deck ตัว Runick นะครับ <laughs> วันนี้ก็ได้ได้รีวิวในตัวของ Labyrinth ด้วยนะฮะ เพราะว่าผมเองก็เล่น Labyrinth อยู่นะครับ แต่ถัดไปนะผมจะแนะนำ deck trap อีกประเภทหนึ่งนะครับ ก็คือ deck อ่าตัว Trap Trick นะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าเป็นการเล่นที่มีการใช้ one card combo และมีการใช้ two card combo นะครับ หลักๆเนี่ยจะเป็น two card combo ที่มีประสิทธิภาพอย่างมากนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปถัดไปเดี๋ยวผมจะลงเร็วๆนี้นะครับ ก็เพื่อนๆรบกวนไปการกดไลค์หรือว่ากดแชร์หากชอบนะครับผมเพื่อให้รับชมในส่วนของคอนเทนต์ผมได้นะครับ คลิปใหม่เนี่ยอาจจะมาทุกๆวันนะครับ พยายามลงทุกๆวันให้ทุกคนได้มาลองดูนะครับ ใช้เป็นแนวทางหรือว่าหากว่าเพื่อนๆอยากร่วมสนุกนะครับ อยากเล่นกับผมด้วยก็มี Discord ด้านล่างแล้วนะครับ หรือว่าเล่นกับเพื่อนๆท่านอื่นนะครับ ในกลุ่มแก๊งของเราได้เลยนะครับ ก็มีเพื่อนๆที่เข้ามาเล่นด้วยกันบ้างแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ